โอเคครับ ก็ชายพันเจ็ดนะฮะ โจมตีอัตราคิสวยความแรงคิก็อยู่ในเกณฑ์ขั้นต่ำ ถือว่าพอใช้ได้ ฟื้นฟูพลังงาน ร้อยห้าสิบ ชำนาญธาตุ ร้อยหกสิบ ธนูใส่เป็นธนู ฮะ ธนูนี้เหรอ อ๋อ โอเค ก็ดีฮะ ดี ได้ ชาร์จตี ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุ artifact ใส่เป็นสองน้ำสองเอ็กโค เป็นสองน้ำสองกาอะไรประมาณนี้เนาะ ออฟของชายเน้นเป็นโจมตีอัตราคิแรงคิ แล้วก็ชำนาญธาตุหรือฟื้นฟูก็ตามใจชอบเลย ถ้าเกิดฟื้นฟูก็ ulti บ่อย ถ้าชำนาญธาตุก็ผสมธาตุแรง ความแรงคิฟื้นฟูชำนาญธาตุโอเคผ่านครับ ชำนาญธาตุฟื้นฟื้นฟูความแรงคิ โอเค โจมตีความแรงคิฟื้นฟูตีลงป้องกันเยอะไปหน่อย ออฟนี้ผมไม่ให้ผ่านนะ เพราะว่ามันมีเลือดกับป้องกันอะไม่โอเคสำหรับผมนะครับก็ถ้าเกิดเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน ถ้วยโบนัสรักษา เอ้ยไม่ใช่โบนัสน้ำพูดผิดโบนัสน้ำความแรงคิโจมตีฟื้นฟู เอ่อโอเคให้ผ่านได้ หัวความแรงคิ อัตราคิชำนาญธาตุฟื้นฟู อืมอันนี้ก็ให้ผ่านได้ครับ หลักๆก็มีแค่นาฬิกาแค่นั้นเอง ที่อยากให้เปลี่ยน